ฤกษ์และสีมงคล ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฤกษ์และสีมงคล ประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นสองค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง สัปดาห์ที่ สี่สิบ เทศกาลกินเจวันที่สอง จงเข้มแข็งเข้าไว้ แม้ในตอนที่ทุกอย่าง ดูเหมือนจะพังทลายก็ตาม ฤกษ์ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสี่ยงดวงทวงหนี้ลงทุน และเปิดใช้กระเป๋าสตางค์ใหม่ สีมงคลสำหรับสวมใส่ หรือหน้ากากอนามัย และเครื่องประดับ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดดวงความรัก สีชมพู การงานการเงิน และโชคสีฟ้าสีน้ำเงิน สีห้ามใช้สีดำสีเขียวสีเทา อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ